นี่ค่ะตำเครื่องแกงนะคะกะปิ พริกเล็ก กระเทียม แล้วก็ข้าวสารค่ะ ใช้ตำนะคะบางครั้งบางคราใช้ตำเนาะตำก็ตำอร่อยค่ะตำ จะหอมออกมาเลยนะคะ ถ้าวันไหนไม่อยากตำก็ไปปั่นก็ได้แต่ว่าถ้านิดหน่อยก็ตำค่ะ ถ้าแกงเยอะๆก็ต้องปั่นนะคะ ผักบุ้งนะคะผักบุ้งเด็ดเอาไว้แล้วค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ ต้มพอเดือดแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ปลาค่ะ ใส่ส้มชิ้นลงไปนะคะ ส้มชิ้นค่ะ ส้มชิ้นแห้ง ที่ใส่ส้มลงไปก่อนก็เพราะว่า เวลาเราใส่ส้มลงไปก่อนนะคะเวลาเราใส่เนื้อปลาที่ยังไม่ทอดหรือว่าเนื้อปลาสดนะคะ เนื้อปลาจะได้ไม่เปื่อยค่ะ ใส่อะไรลูก
ผงชูรส อ๋อ
ใส่เกลือค่ะ เราจะต้องให้น้ำแกง หอมครบเครื่องก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ปลาลงไปค่ะ น้ำตาลค่ะ อันนี้ปลาที่ทอดแล้วนะคะผักบุ้งค่ะ ใส่น้ำปลานิดค่ะ วันนี้ลูกสาวเป็นคนหุงค่ะ ใส่มะนาวนะคะเลมอนค่ะ ถ้าที่มาเลใส่เลมอนดีกว่านะคะเพราะว่า มะนาวมาเลมันจะเปลือกหนาเนาะ เลมอนจะรสหอมแล้วก็ไม่ขมด้วยค่ะ โอเค ใส่ปลา นี่ค่ะปลา
ปลาทอด
ปลาไปทอดก่อนนะคะ ไม่ทอดก็ได้แต่ว่า คุณแม่ชอบปลาทอดค่ะ อันนี้ให้ลูกๆกินนะ เขาชอบแบบนี้นะคะ ลูกสาวก็เลยตามใจแม่นะคะ ทอดให้แม่บ้าง <laughs> ใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ ผักบุ้ง เรียบร้อยล้างสะอาดแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะหน้าตาแกงส้มนะคะ แกงส้มมาเลเซียค่ะ นี่ค่ะ แกงส้ม แกงส้ม ลูกสาวแกงให้แม่กินค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกัน โอเค bye bye thank you terima kasih kamsia.